สวัสดีจ้า ยายเพ็ญได้ยินเสียงรถเกี่ยวพี่น้อง เหลียวเข้ามาเห็นแต่อันยายลาวเฮ็ดหยังล่ะ ปลาค่อน้อยตากแห้งว่าซั่นพี่น้อง ลาวเฮ็ดดีดี เบิ่งแหน่ ลาวสมาดูอุบาทว์อุบายแท้พี่น้อง เบิ่งปลาค่อน้อยเอาจับหูเข้ากันเนาะ ส่ำนิ้วก้อยเฮานี่แหละพี่น้อง แบนออก โอ้ย ไปดูอิหยังกระดักกระด้อ เบิ่งตากมัน ลาวก็เฮ็ดดีดีพี่น้อง แดดเดียวนี่แซ่บเลยเนาะ เพราะว่าปลาตัวน้อยต้องแดดเดียว โอ้ย ก็กินแซ่บแท้เด้ เฮ็ดดีๆ จั่งซี้
สิย่างถ่าน
ปลาขอนหรือปลาลงโตง
ปลาลงโตง ปลาขอน
เพิ่นว่ามันสิได้อันปลาค่อใหญ่แกงนะติ
เออ ว่าสิได้ปลาค่อใหญ่แกง บ่ได้ซ้ำ
บัดที่แท้มีแต่ลูกแอ้มัน เนี่ยพี่น้อง ลาวเฮ็ดดีดีเลยเบิ่งแหน่ ใส่อันตะข่ายพัดลมซ้ำ เพิ่นแห้ง แห้งไวแหง เฮามันนานแห้งเด้ เฮาเอาไว้ในหั่น แต่ว่าก็สำบาย เฮาบ่ได้ไล่แมงวัน บ่มีแมงวันดอกเดี๋ยวนี้ หนาว
สิตากถ่าน ย่างถ่าน
แดดเดียว แดดเดียว อู้ อุบาทว์แล้ว ลาวละดูเฮ็ด ข้อยบ่เฮ็ดแล้วข้อย ค้อนเหมาะ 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 แล้วก็หมกใส่หม้อล่ะ หมกแล้วข้อยผัดบ่กินปลาค่อน้อยค่ะ มันอิหยังเนาะ เขาเจ้าว่าอันแกงใส่บักบวบ แกงอยู่ใส่บักบวบ ข้อยก็ซดแต่น้ำกับบักบวบ ปลาค่อน้อยอยู่ในหั่นล่ะ อยู่ในถ้วยล่ะ แต่ว่าปลาค่อใหญ่เฮาฝานเป็นแว่นเป็นแว่นผัด เออ กินอยู่ แซ่บอันน่ะ เนื้อหลาย <laughs> คันโตน้อย เออ บ่มีแท้ๆ ก็กิน จำเป็นมากก็คือกินอยู่ มันบ่จำเป็นก็คือบ่กิน ที่จริงก็อันโตน้อยกับโตใหญ่ก็อันเดียวกันหั่นเนาะ เออ ยังเลือกสรรสรรวรรณะอยู่เด้ เออ งัวก็เอาไว้นี่เลย เอาไว้นี่เลยแล้ว คร้านจูงออกจูงเข้าเนาะ งัวน้อยลาวตัวนั้น ใส่หมากกะแลงย่างจัด
ชื่ออีนางน้อยละอิงอิง
โอ้ <laughs> เสื้อผ้ามันอิงอิงล่ะงัว <laughs> ฮ้องก็บ่ฮ้อง มันก็อิงอิงอยู่หั่นล่ะ
ชื่อมันอิงอิง
เออ โอ้ คนเขาเพิ่น อาทิตย์หน้าสิบ่พอเกี่ยวบ่ข้าวฮะ
น้องอิงอิง อย่าขีดเด้อ
ก็สิมาถ่ายเขาเจ้าเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวพี่น้อง เลยมาถ่ายเอายายลาวตากปลาค่อน้อย ให้ตากแห้งก่อน ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งวิถีชาวบ้าน บ้านๆ เฮาเด้ล่ะแซ่บพี่น้อง หอมแซ่บอีกต่างหาก โอ้ โอ้ คือคักแท้พี่น้อง ลักเอาย่อเมือเอาบ่หือ <laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ดคักแล้วอยากได้ของเพิ่นเด้อบาดนี้ <laughs> โอ้ย ลาวละดูเฮ็ดกระดักกระดอแล้วเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ใบบักกูด ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม อิหยังลาวตำใส่แล้ว ลาวก็มาหมักพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ ลาวเฮ็ดดีคักดีแน่ อุ้ย คันแม่นเฮ็ดขายบ่คู่กัน <laughs> คันเฮ็ดขายนี่บ่คู่กัน เออ เอาพี่น้องมาถ่ายเอารถเกี่ยวละบาดนี้ ไฮ่นาเขาเจ้ากว้างแล้วแล่นวนว่าซั่น ปากกินดากออกพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เอาบ่คายก็คายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้ากลาง เขาเจ้าก็แล่นบ่ไวเด้ล่ะ คันแล่นบ่ไวมันก็เอาข้าวหลอนอยู่พี่น้อง คันแล่นไวหลายมันเอาบ่หลอน แต่เสียดายข้าวคือหยัง นาไฮ่นี่มันแม่น 3-4 ไร่บ่แม่น เขาเจ้าเอากลางเบิ่งพี่น้อง เป็นทางเอาหลอดเฟืองเขาเจ้าก็เอาขึ้นข้าง รถก็เอาข้างไปต่อเฟือง โอ้ เฮ็ดดีอยู่ ก็สิเป็นคู่คันน่ะเนาะ ไฮ่นามันกว้างพี่น้องพุ้นน่ะ เพื่อรถสิโค้งมา นิดเดียวแล้วแล้ว คันจ้างคนนี่ก็เป็น 10 พุ้นแหละจั่งสิแล้วนาไฮ่นี่ ข้าวมันสั้นพี่น้อง ข้าวบ่ล้ม ก็เลยเกี่ยวง่าย เอาสั้นแล้วก็เกี่ยวลูดๆๆๆ เอาบึดเดียวเลย นี่ก็มีแต่แป้ง นี่ก็เป็นทางเฮ็ดออดหลอดมาแล้ว เจ้ากำลังเดินหน้ามาพี่น้อง ไฮ่นี่สิได้อุ้มบ่พี่น้อง เกี่ยวเบิดไฮ่ คันได้อุ้มหนึ่งก็คักอยู่ เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า